ถ้าเกิดว่า MacBook Pro ของคุณเก่าแล้วก็มีความจุน้อยมากนะครับ อยากจะพัฒนาและอัปเกรดก็นี่เลย ถอดไส้ในของมันออกมาและอัปเกรดให้เป็น MacBook Pro ที่มีความจุมากขึ้น รับรองครับว่าคุณจะรักมันมากกว่าเดิม HYPER PIXEL สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL กับผมอาจารย์ชาติ HYPER PIXEL นะครับ และวันนี้นะครับเรากลับมาอีกครั้งในช่วงของ Hyper DIY นะครับ ซึ่งต้องขอไปก่อนว่าคราวที่แล้วเรามีการสอนเกี่ยวกับเรื่องของการที่ modify เครื่องชาร์จไฟหรือตัว power หรือ adapter ไฟเนี่ยของ MacBook นะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ลองทำตามบางคนก็งัดซะหักเลยก็มีนะ แต่ว่ามีหลายๆคนชอบมากๆ เพราะว่าก็ช่วยให้ประหยัดตังค์นะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออะแดปเตอร์ใหม่ให้มันแพงนะครับ แล้วก็มีหนึ่งเรื่องนะครับที่เราได้นำเสนอไปในเรื่องของการอัพเจ้าตัว SSD เข้าไปทดแทนฮาร์ดดิสก์ 3.5 นิ้ว ซึ่งเป็นฮาร์ดดิสก์แบบดั้งเดิมนะครับของเจ้าตัวเครื่อง iMac รุ่นเก่าๆที่หลายๆ คนมีอยู่ที่บ้านนั่นเองครับ ซึ่งหลายๆ คนก็บอกโหอัพแล้วเร็วขึ้นมากๆนะครับ แม้ว่าขั้นตอนจะดูยุ่งยากเปลี่ยนแปลงไปซะบ้าง หลายคนอาจจะงงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าพอเมื่อ Mac มีการอัปเดต iOS เป็นรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นใช่ไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือการที่จะไปอัปเดตหรือ backup หรือจะสร้าง Image เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปยุ่งยากขึ้นสับสนขึ้นนะครับทำให้อาจจะมีการกดคีย์แล้วไม่ตรงกับในคลิปที่บอกไปบ้างก็มี ซึ่งหลายๆคนก็จะเจอปัญหานะครับว่าพอต้องการที่จะทำการสร้าง Image เพื่อ backup ตัว Hard Disk เอาไว้ใช้งานเนี่ยมันจะยุ่งยากกว่าเดิมนะครับซึ่งผมแนะนำให้ใช้เป็นตัว Time Machine นะครับเพราะว่าการที่ backup เป็น Time Machine นั้น มันจะค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกนะครับโดยเฉพาะใครที่ใช้เวอร์ชันเก่าๆเนี่ยตั้งแต่ปี 2013 ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะอัพได้อยู่ประมาณแถวๆ High Sierra หรือ Mojave นะครับมันจะไม่สามารถอัปเดตนะครับไปเป็นตัว Big Sur ได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการติดตั้งมันก็จะยากขึ้น รวมไปถึงในการที่เว็บของ apple.com นะครับไม่อนุญาตให้ดาวน์โหลดเจ้าตัวแอปที่เป็นตัวตั้งต้น สมัยก่อนมันยังมีให้ดาวน์โหลดนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Leopard ไม่ว่าจะเป็นตัว Lion นะครับหรือแม้กระทั่งตัวที่เป็นพวกMojave หรือเป็นพวกบรรดา High Sierra ต่างๆ ซึ่งพวกนี้ในอดีตมันเคยให้ดาวน์โหลดจากที่ตัวหน้าเว็บของ Apple นะครับแต่ในปัจจุบันจะพบว่าไม่สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเลยทำให้การที่จะลงเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากสับสนพูดง่ายๆว่าบีบไกลๆให้เราไปซื้อรุ่นใหม่นั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครใช้ iMac MacBook Pro นะครับที่เป็นเวอร์ชันใหม่ๆ อันนี้ไม่มีผลเลย เพราะว่ามันสามารถที่จะใช้งานกับเวอร์ชันใหม่ๆได้ตามปกติ แต่สำหรับใครหลายๆคนในยุคนี้ที่มีโควิดต้องการประหยัดเงิน แล้วมี MacBook iMac หรือแม้กระทั่ง MacBook Air นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่มีเวอร์ชันเก่านะครับ อย่างเช่นเวอร์ชัน 2013 ขึ้นไป ตรงนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ จะมีคุณสมบัติพิเศษอยู่หนึ่งอย่างก็คือคุณสามารถทำการอัปเกรดหรือว่า modify นะครับ บางส่วนของฮาร์ดแวร์ได้ ถ้าเป็น iMac เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่ตัวที่เป็น CPU นะครับให้เป็นเวอร์ชันที่ใหญ่ขึ้นโตขึ้นในปีเดียวกันได้ แต่ต้องไปดูขาดูรหัสดีๆนะ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้สอนให้ทำแต่จริงๆมันทำได้แหละ แต่มันจะสับสนยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะอัปเดตตัวฮาร์ดดิสก์ 3.5 ให้กลายเป็นฮาร์ดดิสก์แบบ SATA M.2 ซึ่งอันนี้เราได้สอนกันไปแล้ว ซึ่งฮาร์ดดิสก์ M.2 นั้นก็จะหน้าตาหนาๆแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะครับถูกมากก็จะไปใช้ทดแทนฮาร์ดดิสก์ 2.5 ฮาร์ดดิสก์ 3.5 ไปเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญมันสามารถเสียบสล็อตเข้าไปกับตัวเครื่องอ่านของตัวฮาร์ดดิสก์แบบปกติได้เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นมันเลยใส่เข้าไปในตัว iMac ได้ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นเครื่อง MacBook Pro MacBook รวมไปถึงตัว MacBook Air จะเห็นว่ามีความแบนและมีความบางมากๆ เพราะเนื่องจากว่าพวกนี้เขาใส่ตัวฮาร์ดดิสก์เข้าไปในลักษณะที่เป็น solid state drive นะครับหรือ SSD แบบที่เป็นเวเฟอร์เล็กๆ แบนๆนะครับ แต่ปัญหาก็คือเจ้าเครื่อง Mac เนี่ยเขาจะใช้ SSD ที่มีขาแบบที่ MacBook Pro หรือ MacBook Air เท่านั้นใช้ไม่มีขายทั่วไปนะครับ ถ้ากรณีคุณจะให้เขาเพิ่มความจุของตัวเครื่องเนี่ยจำเป็นจะต้องสั่งเป็น Custom to Order นะครับ หรือ CTO เนี่ยจากเว็บไซต์ของ Apple เท่านั้น ซึ่งหลายๆคนคงทราบดีว่าแค่เพิ่มแรมจาก 8 เป็น 16 จิกนี่ก็ซัดไป 7-8,000 บาทละแพงมากๆนะครับ ถ้าเพิ่มจาก 128 ไปเป็น 256 นี่ก็แพงมากๆอีกเหมือนกัน แต่วันนี้เราจะมาประหยัดกันนะครับ ใครที่มี MacBook เครื่องเก่าอยู่นะครับ ก็จะพบว่าเวอร์ชัน Original นั้นจะเป็นแรม4จิกหรือแรม8จิกนะครับ แล้วก็จะมีความจุอยู่ที่ประมาณ 128 MacBook Air บางรุ่นยัง 64 จิกด้วยซ้ำ ซึ่งปัญหาที่เราเจอนะครับ จะเห็นได้ว่าพอเมื่อผมเปิดเข้าไปที่ตัว Disk Utility นะครับ ก็จะพบว่าเมื่อเราเข้าไปเช็คตัว Hard Disk ของตัวเครื่องแล้วเนี่ย ตัวเครื่อง 128 จิกมันจะโชว์อยู่ประมาณ 120 จิกและไม่พอนะครับ ถ้าดูจากการจุเนี่ยจะเห็นว่าข้อมูลผมก็มีไม่เยอะนะครับ แต่ผมลงแอปพลิเคชันที่จำเป็น โดยเฉพาะใครที่เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ย โปรแกรมพวกนี้จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนักนะครับทำให้ออกมาแล้วกลายเป็นว่าเหลือพื้นที่จริง ๆ ในการที่เป็นพื้นที่ว่างเก็บข้อมูลเก็บไฟล์ภาพเนี่ยน้อยมากๆนะครับ เรียกได้ว่า 128 จิกลงโปรแกรมอย่างเดียว 4-50 จิกแล้วนะครับ และพอเมื่อเราจะทำการใช้งานอย่างเช่นใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ Premiere นะครับ หรือ Final Cut Pro ก็จะพบว่าโปรแกรมเหล่านี้แค่เปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะดึงความจำของเจ้าตัว Hard Disk หรือ SSD ที่อยู่ในตัวเครื่องเนี่ยไปช่วยในการประมวลผลในช่วยของการรันโปรแกรมในเรื่องของการจำไทม์ไลน์และจำข้อมูลต่างๆในโปรเจกต์นั้นๆ เยอะพอสมควร ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณใช้ Photoshop นะครับในปีนี้ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดคุณใช้ Photoshop เนี่ยมันดึงความจุไปแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 10 กว่าจิกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครยิ่งทำโปรเจกต์ใหญ่ไฟล์ใหญ่ตัดต่อวิดีโอยาวเป็นชั่วโมง มันยิ่งกินความจุมากขึ้น และสุดท้ายมันจะขึ้นไปว่าพื้นที่สำรองในตัวเครื่องหรือ Scratch Disk เนี่ยเต็ม นั่นก็คือมันจะดึงความจุในตัวเครื่องเนี่ยไปใช้ทำงานร่วมด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ปัญหาก็คือบางคนก็บอกว่าผมใช้วิธีแก้ไขด้วยการพกจะเป็นแบบ SSD แบบนี้ หรือจะเป็นแบบตัว Hard Disk 2.5 หรือ 3.5 ใส่กล่องแบบสำเร็จรูปนะครับ หรือจะเป็นแบบ docking เสียบด้านนอกแบบนี้ ผ่านสาย USB แบบนี้ ถามว่าเร็วไหมก็ดีนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ มันก็ยังไม่สามารถสะดวกสบายได้เท่าที่ควร เพราะว่าสายแบบนี้ถ้าขยับนิดเดียวถือไปใช้งานไปยกไปยกมามันก็จะหลุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นคงไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราจะเพิ่มฮาร์ดดิสก์เข้าไปในตัวเครื่องนั่นเองครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครที่กำลังจะดูคลิปนี้แล้วคิดว่าเรากำลังจะเอาคอมหรือ MacBook Pro หรือ MacBook Air เครื่องเก่าของคุณนะครับมาอัปเกรดในแบบวันนี้ที่เราจะสอนเนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนต้องไปดูก่อนนะครับโดยการที่ไปที่ตัวรูป Apple ครับตรงมุมบนซ้ายนะครับแล้วเลือกว่า About this Mac ครับ พอเลือก about this Mac เนี่ยมันก็จะบอกเลยนะครับว่าตัวเครื่องของคุณเนี่ยเป็น operation หรือระบบ iOS เวอร์ชันอะไรนะครับ เสร็จแล้วคุณก็มาดูด้านล่างครับที่มีเขียนว่า MacBook Pro รุ่นอะไร กี่นิ้ว แล้วก็เป็นช่วงต้นปีกลางปีหรือว่าท้ายปี ถ้าขึ้นคำว่า early ก็แปลว่าต้นปีนะครับ mid แปลว่ากลางปี แล้วก็ late แปลว่าปลายปีนั่นเองครับ แล้วตามด้วยปีพศครับข่าวดีนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้ในช่วงปีพศไม่เกิน 2013 ขึ้นไปเนี่ย มันจะมีโอกาสที่คุณจะสามารถอัปเดต SSD อัปเดตอะไรต่างๆได้ง่ายพอสมควรแต่ไม่มากเท่ากับ iMac นะครับ ถ้า iMac เนี่ยอัปเดตแรมได้ อัปเดตฮาร์ดดิสก์ได้ อัปเดตการ์ดจอได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึง CPU ได้ แต่ไม่มากนะครับ มันจะมีเงื่อนไขจุกจิกไม่เหมือนเครื่องคอม Windows ทั่วไป แต่ถ้าเป็นเจ้าตัว MacBook Pro MacBook Air แบบนี้ในปี 2013 ขึ้นไปเนี่ย อันนี้สบายใจได้เลยนะครับ คุณสามารถที่จะอัปเดตเจ้าตัวความจุเครื่อง ซึ่งตัวนี้จะเห็นว่าของผมเนี่ยเขาให้มาเป็น i5 2.4 นะครับ เก่ามากๆเลยนะครับ 2013 ตัวแรมเนี่ยผมได้เป็น4 GB นะครับที่ 1,600 นะครับ bus เนี่ยเป็น 1,600 มิลลิเฮิรตซ์นะครับ DDR3 นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยผมยังมีการ์ดจอนะครับเป็น Intel Iris 1536 เมกะไบต์นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยความจุของเจ้าตัวเครื่องไปเช็คที่ตัว storage ครับ เห็นไหมครับ storage ของผมโชว์มาเพียงแค่ 121 GB ซึ่งเป็น FLASH Storage ก็คือ SSD นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าความจุมันน้อยมากๆนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ใช้มันจนเหลือความจุอยู่เพียงประมาณ 20 GB ถ้าเปิด Photoshop ขึ้นมาเนี่ยอีก 20 GB ตัวนี้แทบจะไม่พอใช้เลยนะครับ ถ้ายิ่งแต่งไฟล์ที่มี layer มากๆ บอกให้เลยเครื่องอืดมากๆเลยครับ และตอนนี้มันก็อืดเต็มทนแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้งานจริงเห็นไหมครับ ตัวแอปพลิเคชันสีแดงๆเนี่ยของผมก็ใช้เข้าไปประมาณ 20 กว่าจิกแล้วนะครับ แล้วมันยังต้องมี library มีการจดจำ system ต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันรวมๆกันประมาณ 3-40 จิกแล้วนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีไฟล์บรรดาอื่นๆ ที่มันเป็นไฟล์โปรเจกต์ไฟล์ขยะไฟล์ต่างๆนะครับสะสมไว้มากมายเลยครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะอัปเกรดเนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนสมัยซื้อมันใหม่ๆเนี่ยมันจะต้อง custom to order แพงมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดในยุคนี้ใครซื้อคอมของ Apple MacBook Pro ที่มีความจุ 128 GB จะปรับเป็น 256 เนี่ยเพิ่มกันไม่ต่ำกว่า 7-8 พันเลยทีเดียวนะครับ แต่สำหรับวันนี้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนว่าณปัจจุบันเจ้าตัว SSD มันราคาถูกมากนะครับ แต่ SSD ที่เป็นขาสำหรับ MacBook Pro MacBook Air ก็ยังมีราคาค่อนข้างสูง แม้ว่าจะซื้อเป็นยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ของ Mac นะ เราสามารถเปลี่ยนเองได้เช่นเดียวกัน แต่ราคาก็ยังสูงอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมานำเสนออีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น่าสนใจมากๆ เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะยังไม่รู้จักนั่นเองครับ นั่นก็คืออะแดปเตอร์แปลงขา SSD แบบ NVMe ไปเป็นขาแบบของ MacBook Pro นั่นเองครับคราวนี้นะครับเราก็จะพบว่าเราได้ทำการเชื่อมต่อเจ้าตัว Hard Disk 2.5 นิ้วมาที่ตัวเครื่องแล้วนะครับคราวนี้เรามาที่ตัวโปรแกรมของเรานะครับเข้าไปที่คำสั่งแอปพลิเคชันนะครับเสร็จแล้วคุณก็ไปหาตัวเครื่องหมายโลโก้ของคำสั่งที่มีชื่อว่า Time Machine นะครับเป็นรูปนาฬิกาวงกลมเขียวๆพอเจอโปรแกรม Time Machine นะครับก็เปิดขึ้นมาครับ โปรแกรม Time Machine นั้นก็จะถามหาครับว่าเนี่ยเราอยากให้ตัวไหนเป็นตัว backup นะครับพอเมื่อมาเปิดที่ตรงโปรแกรม Time Machine นะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีรูปนาฬิกาล็อกอยู่ตรงที่หัวมุมข้างล่างสีเหลืองๆใช่ไหมครับให้กดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่รหัสปลดล็อกของตัวเครื่องนะครับพอใส่นาฬิกาปลดล็อกของตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะถามว่าจะให้เราทำการ backup เลยหรือไม่นะครับในกรณีที่ฮาร์ดดิสก์ของคุณมีข้อมูลอื่นๆหรือข้อมูลการ backup ของเครื่องอื่นมาก่อนแล้วตัวนี้ขออย่างเดียวมีพื้นที่ความจำเทียบเท่ากับตัวเครื่องของคุณพอแล้วนะครับเสร็จแล้วมันก็จะถามว่าจะให้ลบตัวเก่าหรือจะให้สร้างการ backup ใหม่ให้เลือกสร้างการ backup ใหม่นะครับคำสั่งที่2พอหลังจากนั้นนะครับจะเห็นว่ามีรูปนาฬิกาอยู่ที่บน taskbar ข้างบนนะครับให้ไปเลือกคำว่า backup now ครับปกติเนี่ยถ้าเกิดเราสร้างว่าให้มัน backup เลยเนี่ยมันก็จะทำการนับถอยหลังแล้วก็เตรียมตัว backup นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยจะใช้เวลาเป็นแถบยาวๆวิ่งอยู่สักพักหนึ่งนะครับประมาณแล้วแต่เลยอาจจะสัก 18 ถึง 20 นาทีขึ้นอยู่กับความจุนะครับพอเมื่อทุกอย่าง backup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะได้ข้อมูลการ backup ไปอยู่ในตัว SSD ลูกนี้ซึ่งเจ้าตัวนี้จะเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับในการมาย้ายข้อมูลของเครื่องของคุณไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมข้อมูลอะไรต่างๆที่ซุกซ่อนอยู่ตรงนี้สามารถย้ายทั้งหมดโดยที่คุณสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาไปแค่แอปการ setting หรือว่าข้อมูลด้วยซึ่งอันนี้จะไปทำกันในโปรแกรมที่มีชื่อว่า Migration อีกทีนะครับแต่ตอนนี้เราจะทำแบบนี้ก่อนเพราะเมื่อ backup เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เครื่องของเราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะทำการชำแหละและแงะออกมาก่อนอื่นเลยนะครับทำการ shutdown ตัวเครื่องครับแล้วก็อย่าลืมถอดปลั๊กที่จ่ายไฟทุกอย่างของเจ้าตัวเครื่องคอมของเราด้วยนะครับคราวนี้นะครับเราก็จะทำการแงะเจ้าตัวเครื่อง MacBook Pro นะครับของเราเครื่องนี้นี่เองโดยที่คุณจะต้องถอดอุปกรณ์อย่างพวกเนี่ยฮะข้อต่อเล็กๆของพวก USB อะไรต่างๆออกมาก่อนนะครับเสร็จแล้วคว่ำด้านล่างลงมาครับกรณีที่ใครใส่เคสอยู่นะครับก็แนะนำว่าให้ถอดเคสออกก่อนนะครับคราวนี้เราจะมาทำการถอดเจ้าตัวน็อตนะครับคุณจะเห็นว่าบริเวณด้านใต้ของตัวเครื่องเนี่ยแม้ว่าจะดูกลมกลืนเหมือนไม่มีรอยต่อแต่จริงๆมันมีน็อตอยู่นะครับซึ่งจะมีอยู่บนทั้งหมด4จุดนะครับตรงกลาง2จุดนะครับแล้วก็ข้างล่างอีก4จุดนะครับตรงน็อตตัวนี้ถ้าเป็นเวอร์ชันของ MacBook Pro รุ่นหลังๆเนี่ยมันจะเป็นไขควงแบบ6แฉกนะครับซึ่งเป็นขนาดเล็กไซส์พิเศษของเขามันจะค่อนข้างหาซื้อยากนิดหนึ่งไม่ใช่ไขควงปากแฉก4แฉกแบบปกตินะครับถ้าไปใช้4แฉกมาไขสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือหัวน็อตมันจะฟรีแล้วก็หวานใช้งานไม่ได้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้เจ้าตัวไขควงที่จะเอามาทำการไขเจ้าตัวเครื่อง MacBook Pro นะครับรวมไปถึงใช้งานใน accessory อื่นๆในหลากหลายรูปแบบที่เรียกว่าหายากๆเนี่ยผมก็มีอีกหนึ่ง item ลับนะครับน่าสนใจมากๆนั่นก็คือชุดไขควงนะครับแบบครบเซตของ Xiaomi นั่นเองครับซึ่งเจ้าตัวมี่เจียตัวนี้เนี่ยมันมีขายนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะกันซึ่งผมชอบมากๆเพราะว่าวัสดุมันดี แถมหัวตัวเข็มของมันเนี่ยไอตัวหัวที่ไขต่างๆเนี่ยมันเป็นหัวที่ทำมาจากผลึกของตัวแร่ที่ดีมากๆนะครับทำให้มีความคงทนสูงไม่ทำให้หัวน็อตรูดและตัวหัวน็อตตัวหัวของไขควงเนี่ยก็จะไม่พังไม่กร่อนง่ายเหมือนกับไขควง 20 บาทตามท้องตลาดทั่วไปซึ่งอันนี้ดีมากๆนะครับเพราะว่าเคยไปขันแบบน็อตที่มันฝืนๆสนิมกินเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าตัวนี้ไม่มีแหว่งไม่มีกระเทือนเลยแต่สำหรับเจ้าตัวหัวน็อตมันจะค่อนข้างเอาออกได้ง่ายกว่าซึ่งแนะนำเลยครับประทับใจหลังจากที่ใช้ไขควงแบบ20 บาทมานานบอกให้เลยสู้ไม่ได้และที่สำคัญที่สุดจะเห็นว่าในเซ็ตของเขานะครับจะเห็นว่ามีเจ้าตัวหัวของไขควงเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆนะครับมีหลากหลายเบอร์ทั้งหัวแฉกหัวเหลี่ยมหัวดาวหัวแบบไส้ในไส้นอกนะครับมีเยอะมากๆผมเคยลองเอาไปถอดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำพวกมือถือแล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์บางอย่างนะครับที่ก็งงๆไอ้หัวนี่มันคือหัวอะไรแต่ปรากฏว่ามันมีรูแปลกๆของบางอันมันจะเหมือนเป็นแท่งกลมๆเฉยๆของไอ้เจ้าตัวเสี่ยวมีเนี่ยสามารถไขออกมาได้อันนี้แปลกมากซึ่งผมก็ชอบมากนะครับแล้วก็ใช้เป็นประจำไอ้ที่เห็นนี่คือเอาไปงัดกับพวกเหล็กมานะฮะเนี่ยโหแข็งมากสีถลอกออกไปหน่อยเดียวแต่เครื่องไม่มีเบี้ยวเลยนะฮะตัวไขควงเนี่ยจับถนัดมือแล้วก็เป็นโลหะดีมากๆแล้วก็ตรงหัวเป็นแม่เหล็กหน่อยๆแต่ที่แน่ๆมันเป็นโลหะที่มีความทนเจ๋งมากๆเลยนะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าใช้อะไรผสมนะคราวนี้มาลองดูดีกว่าครับเราจะมาทำการไขของหัวแม็กนะครับซึ่งจะพบว่าหัวน็อตของแม็กเนี่ยเขาจะใช้หัวน็อตแบบพิเศษนะครับซึ่งมันจะเป็นหัวเหมือนแบบ6ดาวแฉกๆเนี่ยแหลมๆแบบนี้นะครับตรงนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมตรงนี้นะแบบนี้นะเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นหัวเฉพาะของมันไม่ใช่ไขควงทั่วไปนะครับแนะนำว่าให้ซื้อตัวนี้ง่ายมากแล้วมาไล่เบอร์เลยว่าจะเอาตัวไหนนะครับเพราะในเครื่องของเครื่อง Mac เนี่ยมันจะมีรูเล็กรูใหญ่ก็จะใช้ไขควงพวกนี้แตกต่างกันคราวนี้นะครับเราจะมาลองทำการแกะตัวเครื่องกันดูนะครับ ค่อยๆแงะมันออกมาครับเบาๆนะครับค่อยๆแงะมานี่เพียงเท่านี้ก็จะได้ออกมาแล้วก็จะเห็นว่ามีขี้ฝุ่นเยอะมากเดี๋ยวไปทำความสะอาดกันนะครับด้านบนนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับมีด้วยกันหลายเซลล์นะครับถ้าจะให้ดีนะครับควรจะหาพลาสติกนะครับทำการปลดสายแบตเตอรี่ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวกระแสไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะช็อตคุณได้นะครับซึ่งตัวนี้สำคัญมากๆรวมไปถึงบริเวณด้านนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัวพัดลมระบายความร้อนแล้วก็จะมี heat sink ตรงนี้นะครับมีหน้าที่นำพาความร้อนจาก CPU นะครับซึ่งอยู่บริเวณชุดนี้ในขณะเดียวกันเจ้าตัว SSD ที่เราคุยกันไว้ในตอนต้นนะครับก็คือเจ้าแผงวงจรตัวนี้แหละครับนี่คือ SSD จะเห็นว่ามีน็อตล็อกเอาไว้ตัวนี้อยู่1ตัวนะครับจำเป็นต้องขันน็อตออกมาแล้วก็เอาตัว SSD ออกมาแล้วเราจะเอาเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เข้าไปแทนที่แบบนี้นะครับนี่ในพื้นที่ตรงนี้นะนี่ดูตามภาพประกอบไปจะได้ไม่งงนะครับในขณะเดียวกันตัวนี้ก็จะมีที่อยู่ของพวกแรมของพวกอะไรอุปกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่ามัน fix มาแล้วมันฝังอยู่บนแผงวงจรแล้วเป็นชิปอย่างเดียวนะครับไม่มีแยกชิ้นเหมือนแบบแรมโน้ตบุ๊กสมัยก่อนนะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับรวมไปถึงซ็อกเก็ตต่างๆก็จะอัดแน่นมาเลยซึ่งอันนี้แนะนำว่าถ้าไม่รู้จักไม่รู้จริงอย่าไปยุ่งกับมันนะครับถ้าจะเอาผ้าเขี่ยเอาแปรงเขี่ยไล่ฝุ่นก็ปัดแบบเบาๆพอประมาณจะดีที่สุดครับคราวนี้นะครับเราทำความสะอาดมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนเจ้าตัว SSD กันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็เอาเจ้าตัวนี่ไขควงของเรามาจริงๆเขาก็แถมไขควงมานะแต่ไขควงเขาเนี่ยมันจะดูเหมือนจะใหญ่ไปนิดนึงนะจ๊ะ เห็นไหมแล้วมันก็ไขไม่ออกด้วยนะ เพราะว่ารูมันใหญ่มากๆเนี่ยเห็นไหมซึ่งจะเห็นว่าไขควงที่แถมมากับอะแดปเตอร์เนี่ยมันไขไม่ออกนะครับถ้าเกิดขืนพยายามฝืนไขเข้าไปเนี่ยมีหวังนะครับไอ้เจ้ารูของอุปกรณ์ Mac นี่ได้พังแน่ๆเพราะว่าเจ้าตัวของอุปกรณ์ Mac เนี่ยต้องขอบอกไปก่อนนะว่าอุปกรณ์เขาแทบจะทุกตัวเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะขนาดเล็กจริงๆครับนี่ผมลองหัว4แฉกตัวนี้ดูก่อนนะฮะไม่ออกนะฮะเห็นไหมฮะว่ามันไม่ออกนะครับเพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่4แฉกนะครับผมเดาว่ามันน่าจะเป็น6แฉกนั่นเองนี่ไงเห็นไหม <laughs> ผมบอกแล้วถ้าใช้ไขควง Mac เนี่ยแจ๋วเลยนะโอ้ออกง่ายมากเนี่ยฮะถ้ามันถูกล็อกถูกขั้วของมันนะมันจะบึกออกมาเลยนะครับง่ายมากๆใส่ไปในนี้ก่อนนี่เห็นไหมแต่ถ้าคุณไปฝืนเอาไอ้ไขควงที่แถมมากับอะแดปเตอร์นะแล้วคุณก็จะเข้าใจผิดคิดว่ามันใช้ในการถอดอุปกรณ์ของ Mac ไม่ได้เลยนะครับโยนทิ้งได้เลย นี่ไม่ต้องใช้ในขณะเดียวกันนี่คุณใช้ตัวนี้ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้ที่ผมใช้เนี่ยเป็นแถวที่3ตัวแรกของเจ้าตัว Xiaomi ตัวนี้เลยนะครับไขควงชุดนี้ใช้แถวที่3ตัวแรกนะครับพอเสร็จแล้วปั๊บ เราจะทำการยกมันขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ดึงออกครับ แบบนี้โยกมาเบาๆตอนนี้เราจะได้ตัว SSD ของเครื่อง MacBook Pro MacBook Air ใดๆเนี่ยโผล่มาแล้ว128 กิกอยู่ในมือผมแล้วแต่จะเห็นว่าขาของมันนั้นจะแตกต่างนะครับเพราะขามันจะมีขนาดใหญ่ทีนี้พอเมื่อเราเอาเจ้าตัว NVMe ที่เราทำการถอดเอาไว้แล้วเรียบร้อยเนี่ยนี่ NVMe ของเราใส่อะแดปเตอร์มันก็จะเลยหน้าตาออกมาเหมือนกันแบบนี้เอาแหย่เข้าไปครับเอาด้านโลโก้ขึ้นนะครับค่อยๆยัดเข้าไปดันเข้าไปให้สุด นี่มันจะดังกรึกนะครับเข้าไปแล้วในขณะเดียวกันเราก็จะเอาน็อตตัวเดิมนั่นแหละฮะไขคืนกลับเข้าไปเพื่อทำการยึดตำแหน่งมันส่วนเจ้าตัว SSD ตัวเก่าเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็อย่างที่บอกนะครับไปหาซื้อกล่องเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะเผื่อใครไม่รู้กล่องตัวไหนใช้กับตัวไหนมันงงไปหมดเลยไม่ต้องงงเดี๋ยวหาให้ไปซื้อตามลิงก์แล้วกันกดเข้าไปรับรองไม่ถูกโกงแน่นอนเพราะว่าสั่งมาแล้วทั้งนั้นจะเห็นว่าตัวนี้ขามันสั้นเกินไปนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวของเราตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างสูงแล้วก็ยาวเราก็เลยจะมาใช้ตัวอะแดปเตอร์นะครับที่ให้มาในซองของเจ้าตัวอะแดปเตอร์เขาอีกทีหนึ่งซึ่งในนี้จะเห็นว่ามีอะแดปเตอร์อยู่หลายตัวนะครับทำให้มันสามารถไขเข้าไปได้ลึกมากกว่าปกตินั่นเองครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันทำไมฮะมันก็จะยึดไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างตื้นนั่นเองแน่นอนครับเพราะว่ามันต้องใส่ประกบ2ชิ้นใช่ไหม SSD กับเจ้าตัวอะแดปเตอร์มันก็เลยจะมีความสูงกว่าปกตินิดนึงนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวนี้ขามันจะยาวกว่านะครับที่เขาแถมมาให้ก่อนอื่นก็ต้องเช็คก่อนว่า หัวแบบไหนนี่ใช้หัวของ Xiaomi ผมได้เลยทันที ปั๊บแล้วก็ไขเข้าไปครับนี่เห็นไหมซึ่งคราวนี้จะล็อกง่ายเลยเพราะว่าขามันยาวพอแล้วแล้วมันก็จะล็อกทั้งเจ้าตัว SSD ตัวดั้งเดิมแล้วก็ตัวที่เป็นอะแดปเตอร์เข้าไปด้วยว้าวแจ๋วเลยมันจะดูเหมือนปูดๆมันนิดนึงนะแต่ไม่มีผลเวลาใส่ตัวเปลือกทับเข้าไปเนี่ยจบเลยใส่กิ๊บผมก็จะทำการประกบมันกลับไปที่เดิมนะครับสวยๆแบบนี้เราจะไม่ไปยุ่งอะไรกับมันมากนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาประกบให้ถูกฝั่งนะครับ ปั๊บแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการคันน็อตนะครับเพื่อทำการเก็บชิ้นงานซึ่งในน็อตตัวนี้ต้องจำไม่ได้นะตัวไหนอยู่ตรงไหนก็เขียนแผนที่ map ไว้ก็ได้นะครับคราวนี้นะครับเมื่อเราทำการใส่ SSD เข้าไปแล้วจะเห็นว่า SSD ตัวเก่าของ Mac อยู่ในมือผมเรียบร้อยก็ไปหาซื้อกล่องใส่แบบคล้ายๆอย่างนี้นะนี่ซึ่งจะคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่มันจะต้องเป็นกล่องสำหรับใส่ตัวที่มาจาก Mac นะครับซึ่งขาไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยต้องขอบอกไปก่อนว่าอันนี้จะเป็นขาเฉพาะนิดนึงเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้จะได้ไม่กดมั่วเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะไม่ได้แบบนี้แต่เป็นขา M.2 ใช้ไม่ได้นะครับต้องแบบนี้เท่านั้นคราวนี้นะครับเราก็จะพบว่าเราจะมาเปิดตัวเครื่องนะครับโดยที่เรานั้นจะต้องทำการ backup นะครับข้อมูลเดิมกลับไปแต่วิธีการที่จะ backup ตัวนี้แน่นอนครับฮาร์ดดิสก์ที่เข้าไปตัวนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยและยังไม่ได้ format เลยเรียกได้ว่าแกะจากกล่องเข้ามาสดๆร้อนๆเลยสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเข้าไปที่ตัวหน้า Operation ดั้งเดิมของมันนะครับในระบบ Safe Mode แล้วเข้าไปทำการ Format Hard Disk หลังจากนั้นเราถึงจะเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการทำการ Migration ข้อมูลที่ Backup อยู่ในตัว SSD ตัวนี้เอาย้ายกลับเข้ามาในเครื่องทำให้เครื่องเห็นโปรแกรมทุกอย่างเหมือนปกติเพียงแค่ว่าความจุของตัวเครื่องใหญ่ขึ้นนั่นเองและ SSD ที่ผมใส่ในรอบนี้ซัดเข้าไป500 GB เยอะเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าจาก 128 เป็น 500 GB ใช้กันยาวๆเลยนะครับ ตัดต่อวิดีโอโหลดภาพโหลด footage ลงไปในตัวเครื่อง ตัดต่ออยู่ในตัวเครื่องได้สะดวก แม้ว่าจะมีแรม4 GB แต่ก็น่าจะพอทนได้ คราวนี้นะครับได้เห็นได้ว่าพอเมื่อคุณใส่เจ้าตัว SSD เข้าไปใหม่เนี่ยปรากฏว่ามันจะไม่มีข้อมูลเลยใช่ไหมเพราะมันไม่มี OS ไม่มีใดๆ แล้วมันก็จะไม่ได้ format ด้วยไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ มาถึงกดทำการปุ่มเปิดเครื่องพอเปิดเครื่องเสร็จเนี่ยมันจะมีเสียงดังตึ้งขึ้นมาเนี่ยอันนี้ให้คุณทำการกด Command แล้วก็ตัว R ค้างไว้นะครับจนกว่ามันจะขึ้นเป็นรูปลูกโลกนะครับแล้วก็บอกว่ากำลังเตรียมตัวที่จะทำการ backup หรือว่าติดตั้งโปรแกรมเนี่ยผ่านทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับหลังจากนั้นมันจะถามหาสัญญาณ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตของคุณก็ให้ใส่ password ให้เรียบร้อยนะครับพอเมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยเสร็จก็จะพบมันจะเป็นรูปลูกโลกแบบนี้ครับปั่นๆหมุนๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันตัดเข้าสู่ระบบของโปรแกรมที่จะเข้ามาสู่ 4 โปรแกรมหลัก ก็จะเป็นเจ้าตัวที่เป็น Time Machine นะครับตัวที่เป็นเรื่องของการ Start Up Disk นะครับตัวที่เป็น Disk Utility นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือตัวที่เราจะให้ทำการดาวน์โหลดหรือ Reinstall เจ้าตัว Mac OS ซึ่งอาจจะเป็น Big Sur หรืออาจจะเป็นเวอร์ชันใหม่กว่านี้ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าทำในช่วงยุคสมัยไหน แต่ว่าเครื่องของผมเนี่ยมันเป็นเครื่อง 2013 นะครับเพราะฉะนั้น OS ที่ผมน่าจะลงได้ก็จะเป็น Big Sur นั่นเอง แต่ถ้าเป็นหลังจากนี้ต่อจาก Big Sur เนี่ยผมไม่แน่ใจจริงๆครับว่ามันจะสามารถลงอะไรได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถใช้วิธี Backup OS หรือโปรแกรมต่างๆกลับมา หรือถ้าเกิดเพื่อนๆลงเป็น OS ที่ใหม่กว่า ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ในเครื่องผมเป็น Big Sur แต่พอผมไปลงมาในตัว Mac เนี่ยมันอนุญาตให้ผมลงตัวที่ใหม่กว่าได้ สมมุตินะ เราก็ไม่ต้องตื่นเต้นเพราะเดี๋ยวเรา backup มันจะมาเฉพาะแอป แล้วก็ตัวข้อมูลต่างๆ โดยที่เปลี่ยน OS เป็นเวอร์ชันใหม่เหมือนเดิมครับ อันนี้สามารถทำได้ ต้องแยกกันนะระหว่างแอปที่อยู่ในตัวเครื่อง ข้อมูลที่อยู่ในตัวเครื่อง การ setting ที่อยู่ในตัวเครื่อง กับเจ้าตัว Mac OS นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Mac OS เนี่ยเขาก็จะแยกส่วนกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะลง Mac OS หรือว่าจะลงเจ้าตัวแอปเนี่ยมันจะคนละเรื่องกันอยู่แล้วนะครับ แต่ที่แน่ๆผมมั่นใจว่า 2013 เนี่ยก็ยังได้คงลง Big Sur นะ ตัวใหม่ไม่น่าจะอนุญาตให้ 2013 ลงได้แล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะทำการรอให้มันทำการโหลดเจ้าตัวอินเทอร์เน็ตตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอตัดเข้าไปสู่ตรงนี้ก็จะเข้าไปสู่ตัวหน้าหลัก และเดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีการทำงานตัวนั้นกันดีกว่าครับ HYPER PIXEL.